วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางนะคะของหวยฮานอยนะคะหวยฮานอยที่เราจะใช้ดูแนวทางวันนี้จะแทงได้ทั้งหมด3นอยนะคะจะมีฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะคะเดี๋ยวเราเริ่มต้นของงวดวันที่3เดือนกันยานะคะเพื่อที่เราจะมาใช้คำนวณนะคะหาแนวทางของงวดวันที่4เดือนกันยานะงวดวันที่3เดือนกันยานะคะตัวเลขที่ออกก็คือ186นะคะ43นะคะ18643นะคะตัวนี้ถ้าใครอยากดูสูตรคำนวณนะคะให้ดูติดตามคลิปนะคะคลิปรอบที่แล้วนะคะคลิปแรกนะคะจะเป็นสูตรที่ใช้คำนวณหวยฮานอยนะคะซึ่งตัวนี้สูตรตัวนี้เข้าค่อนข้างจะถี่นะคะใช้ยังไงก็เข้านะคะเข้าถี่มากหลุดน้อยนะคะจะเป็นสูตรนี้เนาะตัวเลขที่เราได้นะคะหลักแรกเวลาให้หวยฮานอยนะคะจะให้2หางนะคะหลักที่1จะเป็น5นะคะอันนี้จะเท่ากับ5นะคะแล้วก็หลักที่2นะอันนี้จะเท่ากับ7นะคะจากนั้นนะคะเราจะไล่ตัวเลขไปเลยนะคะก็จะเป็น56นะคะ57 58 59นะคะจากนั้นตัวที่เป็น7ก็จะเป็นขออนุญาตไล่กลับด้วยเนาะ71 72 73นะคะ74นะคะสองหลักนี้นะคะอันนี้จะใช้แทงทั้งหมด3ฮานอยนะคะก็จะมีฮานอยที่เป็นฮานอยจะมีฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะจะใช้ทั้งหมดอยู่3หน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเลขที่เราให้2ชุดนี้นะคะจะได้จะโดนกันหรือเปล่านะคะแต่บอกเลยว่าสูตรที่แอดใช้นะคะเข้าถี่มากเข้าถี่เข้าบ่อยนะคะจะใช้3หน่อยเป็นหลักแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีทุนนะคะจะแทงตัวอื่นก็ได้นะคะจะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะยังไงฝากกดติดตามนะคะช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะยังไงเดี๋ยววันนี้ไปก่อน